คลิปนี้นะครับจะมารีวิวหัวพ่นโฟมที่เราจะใช้กับปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ซึ่งเราจะมาล้างรถกัน ก่อนล้างรถนะครับ ก็ถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ว่ารถเนี่ยสกปรกแบบประมาณนี้นะครับอ่ะมาดูตัวกระบอกกันครับ ตัวกระบอกก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตัว copper แบบสวมหัวเร็วนะครับ ด้านบนนะครับ ตัวปรับน้ำนะครับอ่าสามารถปรับความแรงน้ำได้ จะปรับน้ำแรงน้ำเบานะครับอ่าทีนี้มาปรับความฟุ้งกระจายของน้ำนะครับ ก็มาปรับทางด้านหน้าแบบนี้นะครับ จะเอาโฟมแบบกระจายมากกระจายน้อยนะครับอ่ะเราสวมกับ copper สวมเร็วได้เลยกับปืนฉีดน้ำแรงดัน อันนี้แบบทดสอบแบบว่ายังไม่ใส่น้ำยานะครับอ่าเราก็มาดูครับ นี่คือความกระจายของน้ำนะครับ โดยยังไม่ได้ใส่น้ำยาโฟมลงไปนะครับอ่าส่วนน้ำยาทำความสะอาดรถนะครับ คุณสามารถซื้อได้ตามแอปส้มแอปฟ้าได้เลยนะครับ ก็ขวดหนึ่งหนึ่งลิตร ก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ เอาละครับ วิธีการนะครับ ผมได้เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ กลัวเปลืองน้ำยานะ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการใส่น้ำยาลงไปแบบนี้ น้ำยาเนี่ยเราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เออ บางสูตรเนี่ยเขามีแบบว่าสารเคลือบด้วยนะ มีแว็กอยู่ในน้ำยาด้วยนะ ก็คือมันสะดวกมากเลยนะ สมัยนี้นะ พอล้างเสร็จทำความสะอาดเสร็จมันเคลือบให้เลย เออ สะดวกจริงๆครับ อ่า มาดูครับ ประสิทธิภาพของปืนนะครับ ดูครับ โอ้โห เหมือนร้านล้างรถเลยครับทุกคน แจ๋วใช้ได้เลยนะครับ หัวตัวนี้ผมซื้อมาเกือบสองร้อยนะครับ หัวพ่นโฟม เออ แต่จะให้แนะนำนะครับ ก็ อืม ไม่ผสมน้ำดีกว่านะครับ ในน้ำยาเนี่ย ให้มันเป็นน้ำยาแบบเพียวๆข้นๆ มันก็จะดีกว่านะครับ หลังจากที่ผมลองผสมดู ผสมน้ำกับน้ำยาในขวดเนี่ย รู้สึกมันเจือจางเกินไปครับ เออ โฟมมันไม่ได้หนาขนาดนั้นครับ มันโดนน้ำไปเจือจาง และนี่ก็เป็นประสบการณ์เลยนะครับผมว่าเวลาเราเติมเราก็ไม่ต้องกลัวเปลืองนะ ใส่น้ำยาเพียวๆจะดีกว่า เออ ใส่น้ำยาเพียวๆจะดีกว่าครับ ไม่งั้นเนี่ยประสิทธิภาพน้ำยามันก็จะ drop ลงนะ มันก็จะทำความสะอาดได้ เออ เขาเรียกอะไร กัดสิ่งสกปรกได้น้อยลงอ่ะ อืม แต่เท่าที่ผมลองใช้ก็โอเคครับ ระดับปานกลางครับ คลิปนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ลองใช้หัวพ่นโฟมที่ซื้อมานะครับ ขอบอกว่าโอเคเลย โอเคเลยครับ ก็ทำให้เราเนี่ยประหยัดค่าล้างรถไปได้เลยนะครับ สมมุติเราไปล้างตามร้านเนี่ยอัดฉีดครั้งหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เราซื้อน้ำยาขวดหนึ่งก็ตกอยู่ที่ หนึ่งร้อย กว่าบาทนะครับ แต่เราสามารถผมว่าสามารถล้างได้ประมาณ สาม ครั้งนะ ล้างได้ประมาณ สาม ครั้งนะครับ อืม แล้วก็ค่าน้ำที่บ้านเราก็น่าจะไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะต่อหนึ่งครั้ง หรือว่าเกินกว่า ก็ไม่น่าจะเกินประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าประหยัดกว่าไปล้างล้างรถนะครับ แล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ เพียงแค่เรามีปั๊มฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มารีวิวเกี่ยวกับปืนฉีดน้ำยาโฟมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำเอ่อรีวิวปั๊มฉีดน้ำแรงดันสูงดีกว่า เผื่อใครอยากจะเอาไปใช้ล้างรถล้างแอร์นะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับผม ขอตัวไปล้างรถก่อนนะ